สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสองที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบคุณหญิงแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยแต่วันนี้เราจะมาเรียนในเล่มนี้นะคะในเล่มนี้ก็คือวรรณคดีลำนำนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนในบทที่หนึ่งกันนะคะบทที่หนึ่งในเรื่องของดอกสร้อยแสนงามเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดในบทที่หนึ่งในเรื่องของดอกสร้อยแสนงามนะคะเดี๋ยวอ่านตามครูนะคะกาดำและนกกระมิ้นในดอกสร้อย เหล่านกน้อยน่ารักเสียหนักหนา เสียนักหนาโทษนะคะ นิทานอีสปสนุกนึกฝึกปัญญา เรื่องนกกาให้ข้อคิด ติดเตือนตน ต่อไปนะคะในหน้าต่อไปนะคะ บ่ายวันหนึ่งคุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่าวันนี้แดดไม่ร้อนลมพัดเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัยฟังสิเสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะเรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้รุมล้อมคุณครูเด็กชายมีใจพูดว่าผมอยากร้องเพลงกาเอ๋ยกา ครับแล้วลุกขึ้นทำท่าทางพลางร้องเพลงต่อไปหน้าที่สามนะคะ กาเหยกาบินมาไวๆมาจับต้นโพโผล่มาต้นไทร ต่อไปนะคะ เด็กชายมีใจร้องเพลงไปทำท่าบินมาบินไป เพื่อนเพื่อนไม่รอช้าต่างร้องเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไปคุณครูใจดียิ้มสดใสชอบใจเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่าครูก็มีเพลงกาดำจะมาร้องให้ฟังเด็กๆรีบพากันนั่งรอฟังเพลงจากคุณครู ต่อไปในหน้าที่สี่นะคะ กาดำกาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกะไรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ยให้ในนั้นอ่านซ้ำนะคะอ่านจนได้นะนั้นในบทกลอนนี้นะคะ ต่อไปพอคุณครูร้องเพลงจบเด็กๆพากันปรบมือให้และถามว่าคุณครูร้องเพลงอะไรทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่าเพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่าตอนเด็กๆครูเคยอ่านเป็นดำนองสนอถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะบทดอกสร้อยก็จะน่าฟังเด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย
กาแปลว่าปลา
อ่านี่คืออ่านะในเรื่องของในเรื่องของ บทที่หนึ่งนะคะในเรื่องของดอกสร้อยแสนห้ามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เรียนเป็นทำนองเสนาะอีกครั้งนะคะ กาเฮยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ อะไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย หลังจากที่ หลังจากที่คุณครูหญิงนะคะได้ร้องได้อ่านบทที่หนึ่งในเรื่องของดอกสร้อยแสนงามและทำนองนะคะในในเรื่องของกาดำนะคะบทอาขยานในเรื่องของกาดำแล้วให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านในบทที่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย นะคะต้องในเรื่องของ บทอาขยานในเรื่องของกาดำแต่วันนี้ครูหญิงยังไม่มีอ่านให้เรียนทำนะคะให้เรียนแค่อ่านในบทที่หนึ่งแล้วก็ซ้อมในเรื่องของบทอาขยานนะคะวันนี้ครูหญิงก็มีหน้าที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย